สวยมากเนาะ นั่นแหละ
สองวันเดินเข้ากล้องดิ
ไหนนะ
เราตั้งไว้ตรงนี้
เออสวย
เออสวยจัง คำว่าแวบเดียวก็ได้เนาะ
เออเห็นนิ้วตั้งแล้วอยากตั้ง
วันนี้ขาตั้งกล้องอ่ะ
เอาอันนั้นเธอเด๋ พี่เอกฝากอันนี้ด้วยไหม อะไรนะ
เอาบนไหนพี่ใจ
จริง นิวน้อยทำไมเธอไม่ไปใกล้น้ำ
เอ๊ะของนู้นมันเต็มแล้วเหรอ
เขาจองหมดละ
ฮะ
เขาจองหมดละ
จองที่ไหนเขาบอกว่าว่างนะ
เขาวางมัดจำแต่ว่ามันตรงแดดอะที่วางอะ
ที่วาง
ที่วางอะมีแต่แดดเลย
ที่หวัง
เอ้าเหรอ
เออ แล้วตรงต้นไม้อะตอนแรกอยากได้ต้นไม้สองต้นกับตรงนี้
อ่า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 ใช่ใช่
ไม่ได้เขาจองแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้ามาเขาบอก
เหรอ เหรอ
เหรอ
อ่ายังไม่เข้าเอาหมายถึงสิ่งที่บ่ายๆเหรอ
มาหอดเลยไปนู่นเลยอยากได้ตรงนั้นต้นไม้ตรงนั้น
อ่าอ่าแต่ว่าเอ๊ะแต่
สวย
ทำไมน้องคนนั้นบอกว่า ได้เลยพี่เลือกเลย
เหรอ
ไม่ได้
ใช่ เขาเอา เออ
ฮีแม่มึงกระโดด
มีกระโดด
<laughs> ตลกว่ะ มันนี่กระโดดหนีอย่างเดียวเลยอะ ถ้าออกกะมาดิลองคิดสภาพดิ
เฮ้ยสองได้อยู่ แต่ว่า มันมืดเอาเอาแบบนี้ไหมเนี่ย เอาแบบนี้